น้อย ครับผม
วิดีโอนะคะ
วิดีโอครับผม
แป๊บหนึ่ง
โอเค ให้หมุนไปรอบๆเลยหมุนหมุนไปนั่นรถลูบพ่อผม ลูบข้างๆรถอ่ะบ้านไฟไหม้ด้วย โอเค เป็นกำลังใจนะครับ สิ่งละอันพันละหน่อยให้ดูแลกัน
เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดก่อนจะท่านจะไป
ครับผม
ครับ
อยู่กับไผล่ะอยู่กับเมียสองคนดิ
บ่ผู้เดียว
ลูกเด้
บ่มี
ว้ายสัมพ่อไฟไหม้เมียนละแม่ผมมีผู้เฝ้าซอยเนาะ คนโลกหันไปใส่หมองบ้านไฟใหม่ เดี๋ยวส่งไป ให้พี่น้องเบิ่งเฟซเบิ่งหยังแล้วผมมาดูแล พี่น้องมาบริจาคเพราะได้อยู่ได้กินอยู่ตัวหรือจังไหน เนาะทางอำเภอเพิ่นประมา
บ่มีของอยู่เพิ่นก็จัดให้
นี่ล่ะอยู่วัดนี่ล่ะยามมื้อเช้าหาของสุขภากิน มันยากหลายมากกินบวชอยู่วัดเลยจะบ่ได้เฮียน